สวัสดีครับผม TAWIN Channel วันนี้ผมก็อยู่ที่สระน้ำนะครับ ดู ดูดิ โอ้ นี่ก็เป็นอ่า สระน้ำเข้ามาใกล้ๆครับ ก็เป็นสระน้ำอ่าธารธรานะครับผม เดี๋ยวผมจะติดให้นะครับผม ถ้าใครอยากมานะ ก็อันนี้ก็ผมก็มา ค่าค่าเข้าก็ห้าสิบบาทนะ ก็ผมก็เข้าฟรีนะ
เนี่ย
อะไรมึงดักกล้องมึงเงียบปากไป
เพิ่นเออเดี๋ยวก็ส่วนสูงบักเกินอันนี้ร้อยสาวสามสิบ
ก็ส่วนสูงถ้าใครส่วนสูงไม่ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบนะก็สามสิบบาทนะ ก็สบายครับน้ำน้ำดูครับ ดูน้ำครับ มีอะไรไม่รู้ที่เต็มเลย นี่ก็เป็นสระเด็กนะ สระเด็กมันก็ไม่ไม่ลึกเท่าไหร่นะ เนี่ย ก็ถามว่าทำไมผมต้องเล่นสระเด็กเนาะ
โอ้โห
จริงๆผมก็ว่ายน้ำเป็นนะ เข้ามาครับ จริงๆก็ผมก็ว่ายน้ำเป็นนะ แต่ผมไม่ว่ายไงเมื่อวานผมไปว่ายที่มหาสมุทรแอตแลนติกแอตแลนติกมันเบานะ
ไอ้ควายเอ้ย
นะครับ ก็เมื่อวานไปว่ายที่มหาสมุทรนะ ผมก็หมดแรงนะ ผมเลยไม่อยากเล่นสระลึกนะ ถือกล้องตรงๆนะครับ เออ แล้วก็เดี๋ยวเราแต่กล้องมันเดินไม่ได้นะ มันโง่ไง เออ มันลงน้ำไม่ได้ มันโง่
มันเตี้ยไง
เออ มันเตี้ยเกิน
ทวินทวิน เล่นเบาเบาอีสานเบาอีสาน
มา มาเดินมาเดินมาเดี๋ยวรีวิวเดี๋ยวรีวิวมา เดินมาครับ เดินมา เฮ้ยอย่าขึ้นดิ
ไหนมาแน่ต่อมา
แบบแบบแบบถ่ายแบบไหมเฮ้ยลงมาดีเนี่ยเขามีไว้ให้เดินเนี่ย
ควายเข้ากูได้ได้สัตว์เอ้ย
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย มามามา ก็ นี่ก็เป็นสระอ่าไม่ลึกเท่าไหร่นะนี่ก็แค่นี้นะ เลยเลย
เรียกอะไร
เลยเลยของมานิดนึงแต่นี่ก็ไม่ไม่ลึกเท่าไหร่อ่ะมันก็เป็นสระเด็กนะอันเนี้ย
โชว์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 กระโดดน้ำครับโชว์กระโดดน้ำ
แต่มันโดดไม่ได้นะครับเนี่ยมันมันเออมันลึกเกินนะผมไม่ชอบโดดน้ำลึกเฮ้ย
ไอ้เหี้ยมึง
มันกดตีนะเดี๋ยวสั่งเก็บเลยเนาะ เอามารีวิวอ่ากันด้วยกัน
ชี้ยิงไม่จบอ่ะ
เดี๋ยวนะครับเฮ้ยตากล้องเร็วหน่อยมาดิวิ่งมา
เฮ้ยเราเป็นคนดังแล้วทุกคน เราเป็นคนดังเราเป็นคนดังอะนะ
แล้วก็อ่านี่ก็สาลินะ
นี่กันนี่กันนี่กัน
อาวิน เนี่ยครับ ก็ประมาณนี้นะอันนี้แค่ตื้นๆนะ ถ้าถ้าลงไปอีกก็ประมาณนี้นะแต่คนคนคนตัวเตี้ยก็ได้จมน้ำนะ
วันเนี้ย
เดินมาครับเดินมาเดินมา
เอากล้องเดินตามไปเดินตามไปเอากล้องดูสิ
ดูครับ เอฟ ซี ขอถ่ายรูปครับดู ดูครับหันดูดิ ดูนะครับเนี่ยครับ
ใครถ่ายสาว
เอ๊ะตะกล้องลงมาลงมาเลยครับ ลงน้ำเลยครับลงน้ำไหมครับ ก็ไม่ค่อยลึกเท่าไหร่นะครับก็ ทำไมไม่อยากเล่นน้ำลึกอ่ะก็ไปว่ายน้ำข้ามมหาสมุทรมานะ
มหาสมุทรอะไรครับมหาสมุทรอะไรเอาเฮ้ยกดผิด
ก็แรง แรงแรงหมดเลย
ต่อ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 ได้ต่อได้ต่อได้
ฮะ
ต่อได้ต่อ
เฮ้ย โอ้ครับดู เอฟ ซี ทั้งหลายเอ้ย
ครับผมติดตามช่อง TAWIN Channel ครับเวยเฮียเวย
ไปติดตามช่องเอฟมาจ้าเลยครับ
ครับผม เอฟ ซี ช่อง TAWIN Channel ครับผม
ครับดูถ่ายรูปนี่แหละ
เอฟ ซี ครับ
เฟิร์สเฟิร์ส
เร็วดิ
นำนำนำรถกล่อง
สวัสดีครับผมค่ะ
หล่นหล่น
ก็บรรยากาศก็ประมาณนี้นะก็มันก็สนุกนะน้ำน้ำก็อุ่นดีมันไม่ค่อยเย็นนะก็เล่นน้ำคลายร้อนได้นะ ก็ใครอยากมาก็เดี๋ยวผมติดให้โอเคนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ
อย่าลืมกด